นุ่น
ค่ะ
โอ้โหวันนี้เข้าครัวแต่เช้า
<laughs> ก็นี่ไงพี่ตุ้มเย็นนี้เราทำสุกี้กัน
<laughs> โอเคเลย
อ่ะนั่งนั่งในเดี๋ยวจะ present ของให้ดูว่าเย็นนี้เราจะกินอะไรกันบ้าง
โอเคโอ้โหแหมดูท่าทางแบบจริงจังมากดูเป็นเรื่องเป็นราวมากเลย
ดูจริงจังเลยเดี๋ยวนี้เนี่ย
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหมครับครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ โอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> มือยังมันๆอยู่เลย <laughs> ขอต้อนรับสู่รายการโชว์รูมนะครับรายการสำหรับคนรักการตกแต่งบ้านนะครับและสำหรับวันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมา เยี่ยมโครงการสวยๆเช่นเคยนะครับโครงการ Pleno นะครับ
ค่ะรัตนาธิเบศร์ชัยพฤกษ์จาก AP ค่ะ
นะครับ
ที่นี่เป็นครัวที่นุ่น อยากทำกับข้าวมากเลยอ่ะเดี๋ยวขอโชว์ฝีมือการเป็นแม่บ้านสักเล็กน้อยนะคะเย็นนี้
ครับ อืม เห็นบอกว่าทำสุกี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนจะไม่มีอะไรมากนะคือเตรียมพวกของสดหลายๆอย่างเตรียมผักเตรียมเนื้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็มีหม้อสุกี้มาต้มทานกันแต่
ค่ะ สบายๆ
เห็นนุ่นแบ่งหมูแบ่งอะไรไปเยอะแยะเลยเนี่ยทำไมต้องทำงี้ครับ
คือนุ่นกะงี้ค่ะพี่ตุ้มวันนี้ซื้อมาเยอะตอนแรกเป็นป่าตอนไปจ่ายตลาดแต่เข้าใจว่าเย็นนี้คงทานไม่หมด
อืม ครับ อา
ก็เลยเข้าใจว่าต้องมีการแบ่งเก็บของสดเนี่ยแช่ตู้เย็นทิ้งไว้บ้างเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเสียดายของค่ะ
ครับ อา
ได้ยินมาว่าการเก็บเนื้อสดค่ะคุณผู้ชมเอามาแชร์กันนะคะเขาบอกว่าเนื้อสดเนี่ยถ้าใส่เป็นก้อนแบบนี้ค่ะพี่ตุ้ม
ครับ ครับ
มันก็อยู่ได้แต่อยู่ได้ไม่นานเพราะว่าด้วยชิ้นเนื้อมันใหญ่
อืม ครับ
ความเย็นมันจะเข้าไปข้างในได้ไม่ถึง
อืม
นุ่นก็เลยลองแบ่งซอยดูเป็นลูกเต๋าแล้วเป็นชิ้นบางๆแล้วก็ใส่ในถุงพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าเก็บมันจะได้อยู่นานๆสักอาทิตย์สองอาทิตย์ผักเนี่ยค่ะคือนุ่นตะกี้นุ่นแบ่งส่วนที่เราจะทานไว้ล้างไปแล้วนี่ผักกาดขาว
ครับ เนี่ยมีอะไรมั่งเนี่ย ต้นหอมผักชีผักกาดขาวอืม
ซึ่งผักพวกนี้นะคะถ้าเกิดสมมติว่า รู้แน่ๆว่าวันนี้ไม่ได้ทานนะคะ
ครับ
ก็ยังไม่ต้องล้างเพราะเวลาล้างผักเนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้เหมือนผักเขาช้ำหรือมีความชื้นมากขึ้น
อ๋อโอ้ยแสดงว่าพี่ผิดมาตลอดเลยนะเพราะไปซูเปอร์มาร์เก็ตมากลับมาปุ๊บเขาจะใส่พลาสติกมาอย่างดีแล้วใช่ไหมพี่ก็จะบอกแม่บ้านให้ขังน้ำใส่น้ำยาที่ทำความสะอาดผักใช่ไหมครับแล้วก็แช่ไว้ก่อนเลยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็เก็บเข้าตู้เย็นมิน่าผักพี่เวลาออกมาอีกทีแล้วมันดูมันไม่ค่อยสวยมันช้ำอ่ะส่วนรากผักชีนะครับหรือต้นหอมต่างๆเนี่ยนะครับอย่าทิ้งนะครับคุณผู้ชมครับเพราะคุณแม่สอนไว้
เอาออกมา จริงเหรอคะ ค่ะ อ๋อ
เอามาสับๆให้ละเอียดล้างซะก่อนแล้วสับให้ละเอียดนะครับผสมกับพวกพริกไทยดำหรือพริกไทยก็ได้นะครับแล้วก็เอามาหมักหมูหมักเนื้อนะครับเราก็จะได้หมูกับ้เนื้อที่แบบว่าหมักแล้วหอมใช่
ค่ะ โอ หอม ทำบาร์บีคิวปิ้งย่างที่บ้านเองนะไว้ท้องร้อง
โอ้โห
เราเบรกไปกินกันก่อนไหม
<laughs> อย่าเพิ่งพาคุณผู้ชมดูที่นี่ก่อนว่าที่พรีโน่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจเยอะนะครับในเรื่องของคอนเซปต์ล่ะเอาเรื่องของคอนเซปต์ก่อน
ค่ะ คอนเซปต์นะคะคุณผู้ชมเข้ามาแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่า
อืม
อยากเป็นผึ้งตัวเล็กๆอะค่ะเพราะที่นี่ก็ดีไซน์เป็นรูปหกเหลี่ยม
อืมทำไม ครับนะครับ
ใช่ไหมพี่ตุ้มทำให้รู้สึกแบบเห็นเวลาเห็นรูปหกเหลี่ยมแล้วนึกถึงแบบรังผึ้งที่ต่อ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 กัน
อ่าใช่เลยนะครับนั่นถูกต้องเลยนะครับเขาเรียกคอนเซปต์ที่นี่ว่า natural modular นะครับก็คือความเป็นธรรมชาติที่สามารถที่จะต่อประกอบได้นะครับแล้วก็เปรียบเสมือนรังของผึ้งเขาเรียกอะไรนะรวงผึ้ง
อ๋อ
นะครับเปรียบเสมือนรวงผึ้งนั่นเองนะครับที่ว่าผึ้งเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่อาศัยภายในรวงผึ้งนะครับนุ่นชอบกินน้ำผึ้งไหม
นุ่นชอบเอาน้ำผึ้งมาหมักหน้า
ฮะ
มามาร์กหน้า
เขาเอามาทานกันหนูไม่หมัก
<laughs> คุณผู้ชมคะ
<laughs> จริงเหรอ
เห็นผิวแบบนี้นะคะก็ดูแลนะ
อ่า นิดนึงเอาทำยังไงเดี๋ยวลองบอกสูตรพี่มั่ง
จริงๆเอาน้ำ มีหลายสูตรมากเลยกับน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งผสมโยเกิร์ตแล้วก็มาร์กหน้าเวลาที่แบบไปโดนแดดมาแล้วผิว
ครับครับอืม ล้างหน้าก่อนให้สะอาดก่อนป่ะ
ล้างหน้าก่อนค่ะแล้วก็เอาน้ำผึ้งสักช้อนหนึ่งโยเกิร์ตสัก2ช้อนคนๆแล้วก็มา
แล้วก็ อืม ใส่เกลือหน่อยไหม
ไปอันนั้นกินแล้วล่ะ <laughs> ร้อน
<laughs>
เอามาพอกหน้าไว้ค่ะผิวจะชุ่มชื่นขึ้น
ครับ นานแค่ไหน
นึกว่าพอแห้ง
อืมนะครับ
แล้วแต่ความอดทนค่ะบางคนได้แบบครึ่งชั่วโมงแต่ว่าครึ่งชั่วโมงกำลังดีค่ะ
ครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับผิวก็จะเหมือนน้องนุ่นเนี่ยนะครับน่ใช้ได้เลยน้ำผึ้งนะครับ
ผิวจะชุ่มนุ่ม เราก็จะนุ่มๆแบบสไตล์เราค่ะ
ใช่นะครับส่วนผมเนี่ยชอบเอามาทานมากกว่านะครับมื้อเย็นนะเวลาที่จะต้องควบคุมน้ำหนักคือบางทีเนี่ยพี่ตุ้มก็ใช้วิธีการว่าเราไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายนะครับตอนเย็นๆเนี่ยถ้ามื้อเย็นได้ทานทุกมื้อเนี่ยนะนุ่นน้ำหนักมันจะมาภายใน1อาทิตย์เนี่ยประมาณ2กิโลเฉลี่ยจริงๆ
จริงเหรอ
จริงๆเพราะงั้นเนี่ยมื้อเย็นของพี่เนี่ยบางทีแบบหิวมากๆไม่รู้จะทำไงจะเอากล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็ราดน้ำผึ้ง แค่นั้นแหละครับคุณผู้ชมครับนอกจากสารอาหารครบถ้วนแล้วนะครับจะทำให้ท้องอิ่มสบายแล้วก็นอนหลับสบายด้วย
อืม ถ้ากล้วยน้ำว้าสัก3ลูกล่ะคะ
สามลูกด้วย <laughs> อาจจะเยอะไปนิดหนึ่งนะครับ
พอพูดถึงผึ้งต่อไปได้ถึงเรื่องอาหารเลยนะคะจริงๆแล้วที่ต้องบอกว่าเข้ามา
ใช่ เอากลับมาที่คอนเซปต์ก่อน
แล้วนึกถึงบรรยากาศของการเป็นผึ้งเพราะว่าเขานำเรื่องหกเหลี่ยมมาใช้ในการออกแบบสวนข้างนอกข้างในก็มี
ครับ ใช่ ถูกต้องนะครับเส้นเฉียงๆที่เราเห็นตามตู้ต่างๆเนี่ยก็มาจากลักษณะขององศาของหกเหลี่ยมนั่นเอง
อ่า
คือแทนที่จะเอามาเป็นหกเหลี่ยมเต็มบ้านไปหมดน่าเบื่อเนาะใช่ไหมเราก็เอามาบางส่วนบางองศาเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะเกิดองค์ประกอบใหม่ๆนะครับนำสีเหลืองนะครับสีดำนะครับของตัวผึ้งนะครับที่นี่เนี่ยก็จะเน้นสีฟ้ากับสีขาวด้วยเพราะว่ามีสองหลังนะครับอยากให้คุณผู้ชมมาดูกันจังเลยมาง่ายไหม
ค่ะ ค่ะ มาง่ายมากเลยค่ะอยู่ตรงนี้เองค่ะถนนรัตนาธิเบศร์กับชัยพฤกษ์ค่ะเข้ามาง่ายแล้วอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆ
ครับ อืม ครับ อันนั้นน่ะสำคัญที่สุดนะครับนี่เรียกว่าซื้อเพื่ออนาคตตอนนี้เนี่ยราคาไม่ได้สูงมากคุณผู้ชมลองแวะมาดูนะครับมายังไงนะ
ค่ะ ก็จริงๆเนี่ยค่ะมาตามถนนรัตนาธิเบศร์ค่ะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาค่ะจริงๆตรงข้างหน้านี่เป็นเส้นบางกรวยไทรน้อย
รัตนาธิเบศร์ ครับ อ่าครับ
ไม่หลงค่ะเชื่อนุ่นนุ่นมาง่ายมาก <laughs> จริงๆแล้วมาพูดถึงเรื่องรถเนี่ยแอบชอบเพราะว่าที่นี่มีที่จอดรถ2คันนะพี่ตุ้มมีให้เลือกค่ะ
อ่านะครับนะครับ อ๋อ
คุณจะจอดคันเดียวสำหรับครอบครัวที่กำลังเพิ่งเริ่มสร้างครอบครัวกันหรือจะมีพื้นที่ 2คันก็ได้หรือว่าถ้าครอบครัวใหญ่ห้องนอนข้างบนตะกี้แอบไปดูเขาอีกแล้ว
ก็ได้ ใช่ ครับ อืม อืม
มีพื้นที่มากสำหรับทำ walk-in closet ได้นะ
โอ้โหเนี่ยสาวๆเนี่ยเห็นมีพื้นที่สำหรับว่างเมื่อไหร่เนี่ยจะใส่ตู้เสื้อผ้าอย่างเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่แค่นั้นนะครับเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยชอบไหมล่ะ
ใช่ ค่ะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะถ่ายโชว์รูมมาตั้งนานอะไม่คุ้นหน้าศิรพันธ์อีกอะ
ครับ แหมศิลพันธ์ก็ไปไม่ซ้ำที่เลยนี่
แลกบัตรตลอดเอาหน้าสวยๆสู้เขาก็ไม่ให้เข้าเขาบอกคุณนุ่นครับรู้จักด้วยนะคุณนุ่นครับแต่ผมต้องทำตามหน้าที่ครับ
<laughs> ครับ อ่า อ่า อืมโอเคนะ
ก็ต้องยอมพี่เขานะคะ
ครับ
เราในฐานะที่เรามาทำงานเรายังรู้สึกอุ่นใจเชื่อว่าลูกบ้านถ้าเกิดมาอยู่ก็ต้องรู้สึกว่าอุ่นใจแน่นอน
ใช่แล้วครับครับ
ฟังแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะไปฟัง Interior Designer สำหรับแรงบันดาลใจในการออกแบบที่นี่กันค่ะในช่วง You Are Our Inspiration ค่ะ
ครับ ครับ
ชินวัฒน์ นิมิตปัญญา เป็นดีไซเนอร์บริษัท Interior Vision ด้วยคอนเซ็ปต์ Natural Modular เนี่ยครับได้ที่มามาจากของตัวรังผึ้งที่แสดงถึงการอยู่ร่วมกันของตัวผึ้งเนี่ยครับนำตัวรังผึ้งเนี่ยถอดฟอร์มมาเป็น modular ด้วยวัสดุธรรมชาติเนี่ยครับเรื่องเกี่ยวกับ Eco เนี่ยมาใช้ในงานออกแบบ ห้องนอน Master Bedroom ซึ่งมีพื้นที่ที่กว้าง สามารถแบ่งโซนที่นอนแล้วก็โซน Walk-in Closet ได้นะครับ ในส่วนของห้องนอนเล็กนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ที่เป็นห้องอเนกประสงค์เนี่ยสามารถทำเป็นห้องทำงาน แม้กระทั่งทำเป็นห้องนอนก็ยังได้นะครับ
AP ไม่เพียงแค่สร้างบ้านเพื่อการอยู่อาศัยเท่านั้นนะครับ แต่ AP เนี่ยใส่ใจทุกความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ โดยการมุ่งมั่นสร้างที่อยู่อาศัยให้คุณมีความสุขที่มากกว่า เพราะทุกความปรารถนาของคุณคือแรงบันดาลใจของ AP ครับ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าอยากดูโครงการนี้ค่ะก็จะบอก
ครับ
location อีกทีหนึ่งมาง่ายมากค่ะ เพราะอยู่แถวถนนราชพฤกษ์กาญจนาภิเษกค่ะ
อืม
หรือว่าจะเป็นบางกรวยไซน้อย
อืม
ซึ่งอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆเข้าเมืองง่ายมากก็ต้องมากันนะคะ
ครับ โอ้โฮสะดวกมากเลย ครับ ครับ
อ่ะพี่ตุ้มค่ะสำหรับวันนี้
อืม อา
อิคคิว ไปรอ standby อีกแล้ว
standby ทั้งปีเลยน้องชายคนนี้นะครับ <laughs> ดีแล้วล่ะนุ่นเราจะได้ทานกันกระหนุงกระหนิงนะให้เขาอิจฉาเล่นว่าแหมเวลาเขาไม่อยู่เรามีอะไรทานกันบ้างนะครับ
ใช่อิจฉาฉันปะล่ะ
ไม่งั้นแย่งพี่ทานตลอดเลย
<laughs> เดี๋ยวนะคะเห็น
<laughs> ครับ
อิคคิว บอกว่าวันนี้จะมา DIY อีกแล้วพี่ตุ้ม
ครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะก็ต้องปล่อยให้เขาไปทำบ้างเพราะมันเป็นเรื่องที่เขาต้องไปฝึกฝนเหมือนกันเวลาเราพูดถึงพรมอะฮะเราก็คิดว่าพรมเนี่ยเราต้องไปสั่งเขาทอลายแล้วต้องทำให้มันลายมาปูพื้นห้องจะได้ดู
เขามีขนาดมาตรฐานอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ถูกต้องครับเราไปซื้อตามลวดลายมาตรฐานได้เลยหรือว่าเขาเรียกพรม wall to wall เพราะงั้นก็ต้องอาจจะว่าปูเต็มพื้นที่บ้านได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่พรมที่ อิคคิว ให้ทำเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากกว่านั้นนุ่นเพราะว่าสามารถดีไซน์ลายได้ด้วย
จริงเหรอ
จริงๆนะครับ
แล้วจะให้อิคคิว ไปดีไซน์ลายเนี่ยนะพี่ตุ้ม
เขาถึงไปฝึกฝนไงเพราะว่ากลัวมาโชว์ในบ้านไฮเฮแล้วจะเสียฟอร์ม
โอ้โหงี้ต้องติดตามและเอาใจช่วยแน่ๆเลยค่ะ
นะครับ ใช่ครับแต่ก่อนจะไปดูบ้านไฮเฮนะครับผมมีช่วง Your Home นะครับซึ่งวันนี้นะครับสาวหวานนะครับปานน้ำผึ้งที่เราพูดถึงกันนะครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
แต่จะให้เราเนี่ยออกแบบออฟฟิศให้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่มีความหวานเพียงอย่างเดียวแต่ก็ทำงานเก่งด้วย
ค่ะ โอ้โห ฐานะสิทธิสตรีค่ะคุณผู้หญิงคะต้องดูค่ะนี้ห้ามพลาดค่ะ
อ่า ครับติดตามชมในช่วง Your Home นะครับครับ
บ้านฮาเฮ
ตอนพรหมลิขิตบันดาลชักพา
โดย Modern Form Home Decorative
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ให้เรามากันทันใด
หิวเหรอ
หิวอะไรล่ะคนนั้นไม่ใช่ปลวกจะกินกระดาษได้ไงล่ะครับพี่
แหมกระดาษอะไรของแกเนี่ย
อยากรู้ว่าดิเห็นเลขอะไรไหม
เฮ้ยเลขเด็ดเหรอไม่ได้หวยมาเหรอ
อย่ามา โอ้โห เลขนี่คือเบอร์ห้องน้องจินนี่อาทิตย์นี้เขาจะชวนผมไปที่ห้อง2 ต่อ 2คงจะไป
แกได้ไปอยู่ไหนมาถึงไม่รู้เนี่ยน้องจินนี่เนี่ยเขาหลอกคนในบริษัทเนี่ยให้ไปที่ห้องเขาหลายคนแล้วแต่ไม่ได้หลอกให้ไปกระจุ้งอะไรหรอกนะหลอกให้ไปทำความสะอาดผมให้เนี่ย
ทำความสะอาดผม
เออดิ
งุ้งยิงเลยเหรอ
โอ้โหผมห้องเนี่ยสกปรกจะตายเฮ้ยแกรู้ไหมที่ตาเขาเขียวๆเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะ
อายแชโดว์ไง
ไม่ใช่เป็นเชื้อราที่ผมเอามาป้ายตา
เฮ้ยพอทุกวันนี้สบายป่ะ
โอ้ไม่ใช่กลัวฝุ่นที่ผมเนี่ยมาจับหัว
ว้ายสกปรก
สกปรกมากเลยนะ อุ้ย
พี่ๆยังไม่ช่วยจินนี่ทำความสะอาดพรมแถมยังมาเมาส์จินนี่อีก
พี่ขอโทษนะพี่ก็พูดตามที่ได้ยินมานะ
ไม่เคยเชื่อเขาเลยนะ
เออไม่เชื่อพี่นั่งก่อนนั่งโถเจนนี่โอ้ไม่ลองแล้วนะเนาะโอ้ใจเย็นนะใจเย็นๆนะ
พอเถอะค่ะจินนี่กลัว จินนี่ไม่ลองแล้วค่ะ จินนี่จะเก็บแรงไว้ทำความสะอาดพรม
ชีวิตดราม่าอีกแล้ว
น้องจินนี่จะมัวไปทำความสะอาดพรมเก่าๆไหมไม่เปลี่ยนใหม่ไปเลยล่ะคะ
จินนี่เคยเปลี่ยนแล้วค่ะแต่ยังไงพรมมันก็เป็นเหมือนเดิมพี่ๆช่วยจินนี่หน่อยสิคะจินนี่ไม่อยากทนอยู่กับสภาพพรมแบบนี้อีกแล้วอะค่ะ
เรื่องนี้พี่คงช่วยเราไม่ได้หรอกค่ะปัญหาแบบนี้นะต้องเรียกเพื่อนพี่ มิสเตอร์โฮมอยู่ไหนฮัลโหล
โอ้ย
มาแล้วครับ
โอ้สวัสดีครับมิสเตอร์โฮมครับ
สวัสดีครับมีปัญหาเรื่องบ้านปรึกษามิสเตอร์โฮมได้เลยครับผม